ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูฟังก์ชันเจ๋งๆของ YouTube กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่า ต้องกดตรงไหนนะ โอเคนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine นะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผม ก็จะมาพาแนะนำฟังก์ชันใน YouTube นะครับผม ซึ่ง อาจจะไม่ได้ลึกล้ำอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ผมจะยกตัวอย่างมาสัก2อย่างแล้วกันนะ ในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทำละเอียดกว่านี้อีกนะครับผมโอเคแต่ว่าตอนนี้เราจะมาเช็คข้อมูลวิเคราะห์ของช่องพวกเราเนี่ยเป็นคร่าวๆดีกว่า ถ้าพวกคุณเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกับผม หรือว่าทำคลิปเหมือนกับผมนะครับ พวกคุณก็อยากจะรู้สถิติของช่องตัวเองใช่ไหมครับว่า เขาเรียกว่า เป็นยังไงนะครับผมคุณต้องคือเป็นใครก็ต้องการดูหรือว่าอยากรู้ข้อมูลของตัวเองอยู่แล้วล่ะนะครับว่า มันมีมากมีน้อยแค่ไหนนะ โอเคนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเริ่มอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะ ก็คือข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับผมโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่ YouTube Studio นะครับโอเคก็เดี๋ยวให้พวกคุณเนี่ยครับเข้ามาที่หน้าช่องของตัวเองก่อนนะครับผม แล้วพวกคุณก็จะเจอกับ นะครับรูปเหมือนกราฟไม่ใช่กราฟเป็นแผนภูมิแท่งนะครับผม ตรงข้างๆกับจัดวิดีโอนะครับผมจัดการวิดีโอเลยแล้วกดเข้ามาปุ๊บ นะมันก็จะแสดงข้อมูลวิเคราะห์ ทุกช่วงเวลาของเรานะครับผม ซึ่งมันก็อาจจะมี delay บ้างนะครับเพราะว่า มันไม่สามารถสรุปผลได้แบบ real time นะก็ต้องรอนะครับ ในนี้ก็จะบอกอะไรเราบ้างนะครับก็ในนี้ก็จะบอกเราจำนวนผู้ติดตาม ยอดดูนะครับการกดไลค์กดชอบเนี่ยก็จะบอกงี้ ความคิดเห็นนะครับแล้วก็การแชร์ โอเคนะครับถ้าทุกคนเห็นของผมเนี่ยก็จะมีดังนี้แหละครับผม ก็จะมีผู้ติดตาม792คนดู 150,000 กดไลค์ 7,200 คอมเมนต์484 กดแชร์139เอ้ยมันมีคนมาแชร์ช่องผมด้วยเหรอวะ คลิปไหนวะเนี่ยผมก็ไม่ได้ตรวจดูขนาดนั้นหรอกนะครับ แล้วข้างล่างนะครับผมก็คือยอดดูล่าสุดนะครับ ก็ มันจะมีนับย้อนนะครับผมไป7วันนะครับผม ก็คือสมมุติว่าคุณลงคลิปมาเนี่ยก็ ลงคลิปสัก 3-4 คลิปเนี่ยมันก็ถ้าคุณคลิปนั้นนะมันลงอยู่ภายใน7วันนั้นนะมันก็ยอดวิวที่สรุปอยู่ในยอดดูล่าสุดเนี่ยมันก็จะยังอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากผ่าน7วันไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายตาม กาลเวลาของมันนะครับผมเพราะว่ามันมีวันหมดอายุนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีผลงานล่าสุด ก็คือคลิปเราลงอะไรล่าสุดไปนะครับก็จะบอกรายละเอียดเราค่อนข้างจะชัดเจนแต่จริงๆเราสามารถเช็คได้ละเอียดกว่านี้นะครับผมใน YouTube Studio นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมี คนดู 1,500 34 ไลค์ 4 คอมเมนต์ ก็ว่าไป 4 คอมเมนต์นะครับ มันไม่รวมคอมเมนต์ของเรานะครับผมคือไม่รวมคอมเมนต์เจ้าของช่องนะครับ ใช่ครับผม 4 คอมเมนต์นี่คือจะรวม เฉพาะของคนดูนะครับผมหรือว่าเอาง่ายใครก็ตามที่ไม่ใช่เจ้าของช่องอ่ะนะครับง่ายๆแล้วก็ข้างล่างมาอีกนะผมก็จะมีวิดีโอสั้นยอดนิยม ซึ่งมันก็จะ แนะนำไม่ใช่แนะนำก็คือเอามาให้เราดูได้แหละว่า top 5 ของเราเนี่ยนะครับ top 5 ของเราเนี่ยใน Shorts เนี่ย อันไหนมันได้รับความนิยมนะครับก็ของผมก็มีอยู่5คลิปนะ ก็จะมีหลักพันกับหลักหมื่นก็นะเป็นหลักหมื่น หลักหมื่นหลักแรกในช่อง Nenine เลยนะครับผม ก็นะ ต่อไปข้างล่างนะครับผมก็มี วิดีโอและการ stream แบบสดยอดนิยม อะไรคือวิดีโอและ stream แบบสดยอดนิยมใช่ไหม อ๋อผม get ละ ก็คืออันเนี้ย นะครับมันก็จะรวมคลิปเนี่ยในคลิปเต็มปกติครับผมก็คือคลิปวิดีโอเต็มแบบพวกความยาวเกิน1 นาทีหรือว่าแล้วก็เป็นคลิป stream ด้วยนะครับผม ถ้าคลิปไหนมันยอดวิวสูงๆนะมันก็จะติด top เห็นไหม top 5 เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะมีผู้ชมของคุณนะครับผมก็จะมีอายุเพศ นะครับผมแล้วก็ภูมิศาสตร์ นะ ของผมเนี่ยก็จะมีคนอายุเฉลี่ยใน18 24แต่ว่านะครับทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าทำไมคนดูช่องคุณเนี่ยทำไมแก่เยอะจังเลยนะครับ คือบางทีการสมัคร Account เนี่ย Account สมัครของ YouTube ใช่ไหมมันก็จะมาจากอีเมล Gmail ก็คือคุณสมัครจาก Google นั่นแหละ แล้วบางที การเข้าถึงสิทธิหรือว่าการเข้าถึงอะไรบางอย่างเนี่ย อายุน้อยกว่า18อะคุณไม่สามารถเข้าถึงมันได้ใช่ไหมล่ะ บางคนก็เลยปรับอายุไงแบบอายุแบบปรับเป็นเกิดปี199ปี1998อะไรเงี้ย เป็นผมผมก็ปรับอะเพราะว่าผมเข้าแอปบางแอปไม่ได้นะนี่แอปอะไรนะ แอปอะไรไม่รู้นะครับเงียบๆไว้ก่อน นะ ก็นั่นแหละครับผม คือไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมคนดูของคุณแก่นะครับคน คือในข้อมูลมันอาจจะบอกว่าคนดูอายุเฉลี่ย25 30 34อะไรเงี้ย แต่จริงๆอาจจะเป็นเด็กเด็กน้อยก็ได้อายุ11 12หรือว่าคนที่อายุคือเอาง่ายๆคือเชื่อว่าผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่อายุจริงๆของคนนั้น ผู้ใหญ่ที่ไหนจะมานั่งดูคลิปปัญญาอ่อนของกูวะใช่ไหม ใครมันจะนั่งดูคลิปผมอะ นะ แล้วก็เพศนะครับผมในเพศเนี่ยก็จะมี male กับ female แล้วก็จะมี user specify คืออะไรวะผมเดาน่าจะเป็นเพศทางเลือกนะ ซึ่งก็ดีละที่เป็น 0% นะครับช่องนี้มันต้องเป็นแบบ นะ สีเทาไม่มีสีรุ้งนะครับผม มีผู้หญิงดูผม37คน ถามว่าเปอร์เซ็นต์พวกนี้เอามาจากไหนใช่ไหมครับก็ 150,000 ของผมเนี่ย จำนวนดูทั้งหมดของผมนะ เขาก็เอามาสรุปเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วเขาแยกได้ไงนะครับว่าเป็นหญิงเป็นชายใช่ไหม ก็ผมคิดว่า ตอนสมัครเนี่ยมันจำได้ว่ามันมีถามเพศด้วยนะว่าคุณเพศอะไรใช่ผมว่าผมจำได้นะ ตอนสมัครอีเมลเนี่ย account พวกเนี้ยมันจะมีถามเพศด้วย ถ้าคุณเป็นผู้ชายแต่คุณกด เพศหญิงเนี่ยก็ในบันทึกของผมก็จะเป็นเพศหญิงนะครับผมนั่นแหละตามนั้น แล้วก็ภูมิศาสตร์นี่ก็ไทยแลนด์นะ ก็ของผมนี่ก็ผมคนไทยอ่ะคนไทยก็ต้องดูคลิปผมเยอะอยู่แล้วล่ะ คือคลิปของผมเนี่ยมันก็เคยมีคนต่างชาติเข้ามาดูนะครับผมเพราะว่าผมเคยลง Shadow Fight ไว้ไง แล้วคนดูมันเยอะด้วย นะครับก็เลยมีต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินเดียกับรัสเซียนะครับผมดูผมนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันอ่ะประมาณ 400-500 คนรวมแล้วนะ แล้วไอ้พวกเนี้ย ระบบมันเนี่ยระบบ YouTube เนี่ยเขาคัดแยกได้ไงนะครับว่าคนไหนเป็นชาติไหนนะครับผม ก็ ดูอย่างประเทศไทยนะครับคือเวลาคุณซื้อโทรศัพท์มาใช่ไหม คือผม มันขึ้นกับทางร้านที่คุณซื้อด้วยอันนี้ผมอาจจะบอกไม่ถูกหรือตรงความเป็นจริงนะตอนผมซื้อโทรศัพท์เนี่ยเขาก็ ผมตัดสินใจที่ซื้อปุ๊บเขาก็จะลงแบบพวกรายละเอียดแบบว่าลงรายละเอียดภาษาให้เราเลยนะครับผม สมมติว่าเปิดเครื่องเข้ามาใช่ไหมสมมติว่าผมตัดสินใจซื้อเครื่องนี้ปุ๊บ เขาก็จะตั้งค่าพวกภูมิภาคให้เรานะครับก็ นะเราคนไทยเราก็ต้องตั้งภูมิภาคภูมิศาสตร์ประเทศไทยนั่นแหละ มันก็เลยเป็นข้อมูล ก็คือคุณนั่นแหละคุณตั้งภาษาไทยคุณตั้งประเทศไทยมาคุณก็ บันทึกของคุณก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผมเป็นประเทศไทยของผมนะ นั่นแหละ ก็จะมีแค่นี้แล้วคือ พวกคุณอาจจะค้างคาใจเรื่องนี้ไปก็คือ ถ้าอยากเช็ค Dislike ใช่ไหมคุณจะไปเช็คตรงไหน ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าจะต้องเช็คตรงไหนนะครับ แต่ว่าคนทั่วไปที่ไม่ใช่คนทำช่องเนี่ยก็คือจะไม่สามารถเห็นได้เลยว่าDislike ในคลิปนั้นหรือว่า Dislike โดยรวมเนี่ยจะมี เท่าไหร่หรือยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูดีกว่านะครับว่าช่องของผมเนี่ยจะมี Dislike มากแค่ไหนนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในสตูดิโอ YouTube Studio แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้า dashboard ใช่ไหมเราจะเข้ามาที่หน้า dashboard ปกติ ผมอาจจะไม่ได้ขึ้นรูปประกอบให้เข้าใจขนาดนั้นนะ เราจะตัดผมจะขึ้นตรงที่มันสำคัญจริงๆอะไรแหละโอเคแล้วให้คุณมามองที่แถบข้างล่างครับผมมันจะมีแถบเครื่องมืออยู่นะครับ ให้คุณมาที่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับที่เป็นรูป แผนภูมิแท่งนะครับผมแบบเดียวกับที่อยู่ในหน้า YouTube เลยนะครับผมกดเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่ตรงกลางเลยนะมันจะมี5ช่องแล้วก็อันที่ช่องที่3นะครับ โอเค ซึ่งจริงๆไม่ต้องมาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวมาหน้าแดชบอร์ด แล้ว คุณเห็นคลิปของผมไหมนะครับ100 วันผจญภัยในโลกกว้างเนี่ย ผมกดเข้ามาปุ๊บ นะครับ ถ้าอยากเช็คไอ้นี่นะ อยากเช็ค เขาเรียกว่าอยากเช็คยอด Dislike เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณมาที่ประสิทธิภาพของวิดีโอนะครับผมกดเข้าไปเลย เดี๋ยวกดคือกด ตรงประสิทธิภาพวิดีโอเลยนะผมมันก็จะพาเข้ามาใน แบบหน้าผลรวมนะครับผมพวกสรุปนะครับผม โอเค ซึ่งในนี้มันก็จะมีบอกหลายอย่างเลยนะครับผมเป็นภาพรวมการเข้าถึงมีส่วนร่วมและผู้ชมนะครับ แต่ว่าส่วนสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดถึง Dislike นะครับผม โอเค ถ้าอยากเช็ค Dislike เนี่ยก็ตามนี้นะครับผม ให้คุณเข้ามาที่การมีส่วนร่วมนะครับผมและเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ คุณก็จะเจอชอบและวงเล็บด้วยกับไม่ชอบนะครับนั่นก็คือเป็นตัวบอก Dislike ของคุณนะครับ ให้คุณกดเข้ามาเลย ดูนะครับผม มันก็จะมีบอก เล็กๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น คือมันละเอียดแหละ แต่ว่ามันมองไม่ค่อยชัดนะครับ มันมองไม่ค่อยดี ข้างบนเนี่ยในคลิปมันก็จะมีบอกตัวคลิปของคุณใช่ไหมว่า ค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยระหว่างกดชอบกับไม่ชอบเนี่ย มันก็จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้คุณมานะครับ ซึ่ง 91.9% เนี่ยก็คือคนกดชอบนะครับผม ส่วนอีก ที่เหลือนะครับ ก็คือคนไม่ชอบนะครับ ก็ดูตามในรูปได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีค่าเฉลี่ยของช่องครับผม ค่าเฉลี่ยของช่องนี้ก็จะเป็นแบบ คือมันก็เหมือนหาค่าเฉลี่ยของตัวเลขอะก็คือมีเลขหลายเลข เอามารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนที่มันมี ก็แบบเดียวกันเลยนะครับผม ก็ นะ ก็จะสรุปมาให้คุณแบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าในคลิปต่อไปเนี่ย คุณทำยอดไลค์ได้เยอะมากๆเนี่ย สมมติว่าคลิปนั้นน่ะมันไม่มี ยอด dislike เลยนะ ไม่มีเลยเนี่ย ไอเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยของคุณน่าจะเพิ่มขึ้นนะผมเชื่อว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าตัวหารมันจะน้อยลง เอ้ย ไอตัวดึงมันจะน้อยลง มันทำให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ ก็ขออภัยแล้วกันที่ผมพูดยาวไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาลงลึกเรื่องเกี่ยวกับYouTube Studio แล้วกันนะครับผม ซึ่งก่อนจะจากกันไปเนี่ย ผมอยากจะอธิบายให้เข้าใจก่อนแล้วกันนะว่า YouTube Studio ในคอมกับโทรศัพท์เนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมคือจากประสบการณ์ที่ผมเคย นั่งดู YouTube Studio ในคอมเนี่ย มันก็ นะครับผมรายละเอียดหรือว่า รายละเอียดลึกๆอะไรบางอย่างเนี่ยมันมีมากกว่าในโทรศัพท์นะครับผม คือมีหลายอย่างเดี๋ยวผมเอาคอมไปซ่อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไง นะครับผม โอเคก็ นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านมากน้อยเพียงใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ผมอาจจะพูดผิดๆถูกๆนะ ผมไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้องเลยนะครับ โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Nenine สวัสดีครับ